ก็ หลังที่เราหายกันไปเนิ่นนานนะครับ ก็ไม่เนิ่นนานหรอกแค่3วันเอง <laughs> 3วันเอง เจอเพชร เจอได้ไง เฮ้ย ตอนนั้นยังไม่ได้เจอเลยนี่หว่ากี่ก้อน ถ้าก้อนเดียวนี่โอ้โห ผมจะภาคภูมิใจ เป็น อย่าบอกว่าก้อนเดียว เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะ เฮ้ยก้อนเดียวเองอ่ะโอ้โหเสียดายว่ะ เฉยแค่ก้อนเดียวเฉยทำไมเราไม่เห็นมา ผมไม่ได้มาวางนะครับพูดจริงๆเนี่ยผมเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย มันเกิดเพชรมันเกิด เยส แล้วเพชร แค่อันเดียวเอาไปทำหอกแล้วได้มั้งวะ ปะ โอ้ ไป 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 เฮ้ยเจอเพชรโอ้โหก็แค่เพชร ไดมอนด์ ตรงนี้มีอะไรบ้าง เอ้ยเล็ก โอ้โห redstone เฮ้ยเดี๋ยวไปอุดน้ำก่อน อุดน้ำอุดเยอะ เหมือนมันเดือด ลำบาก นี่เนี่ยปิดไม่ปิดดิอ๋อร้อนแดก ล่นนี่ได้แล้ว เหมือนได้ยินเสียง creeper ไหมครับ กันแกะ จิน ไม่จะตกแล้วว่าตายหานะครับ เราจะไปเอา redstone มาด้วย เพื่อทำอะไรรู้ไหมครับ ฟาร์มข้าวอัตโนมัติผมทำไปแล้ว ก็ได้ มาจาก PVF เว็บคุงนะครับ ก็ ผมไปดู PVF ทำมาเลยผมก็อยากทำมั่ง ผมขออนุญาต ทำตามนะครับ ทำตาม เย้ทำตามซะด้วย เอาฐานนี้เอ้ยเจอเหล็กเหล็กแถวนี้มันเยอะนะครับ ก็พี่เวฟเขาก็เป็นก็ฝากติดตามด้วยครับพี่เวฟอะ สงสัยใครไม่รู้จักแม่งก็คนบ้านนอกแล้วอะพี่เวฟอะ VVF เวฟคุงภาษาอังกฤษอะครับไม่ใช่ภาษาไทยนะ ส่วน เอ้ย เดี๋ยวย่อใส่ย่อก่อน นี่ ขุดรอ VVF เว็บคุง ก็ฝากติดตาม แมวดีกว่าเดี๋ยวแม่งไปมีคนติดตามช่องนั้น เอ้ยแมวดีกว่าฝากติดตามช่อง NIKTV แล้วก็ NLKTV ด้วยนะครับ เป็นเพื่อนของผมเองนั่นแหละ ก็ NIKTV ก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับ Minecraft ก็ถ้าผมมีโอกาสผมจะแคสเกม Minecraft ร่วมกับเขานี่แหละครับ อย่าตกนะ ไม่ใช่คือไปลาวาไปตกตายหา นั่น ซอมบี้ มันจะยิงได้ยินมาจากทางนี้นะ ได้ยินมานาน ได้ยินมานานแล้ว โอ้ช่างมันเถอะเราไม่ต้องไปสนใจ และใส่ใจอะไรมันมาก กดย่อดีกว่า เดี๋ยวแม่งตกตายไม่คุ้ม ก็โอ้โหชัดเลยครับ ซอมบี้มันน่าจะอยู่ตรงนั้นนะ แค่ซอมบี้บี้คุงเนี่ยนะ จะกลัวอะไร วางนี้ ว่าอ่ะนั่นแน่ตกใจนิดหน่อย พอดีพี่บี้ บี้หรือสกาวเนี่ยพี่อ่ะ เอาไม่ใช่ละ <laughs> บี้หรือสกาวคิดไปได้ เลสโตน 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 ผมจะไม่มีทางโกงเด็ดขาดนะครับ เพราะ เห็นจาก การเอาชีวิตรอดที่ ครั้งที่ ชัดเจนเลยครับ ซอมเบ้ โอ้โห ฐานก็ไป ไป อะไรอ่ะ เปล่า โอเค อยากได้เพชรสัก3ก้อนอ่ะ ไม่เจอเลยอ่ะ เจอแค่ก้อนเดียวมันก็แทบจะกราบเท้าว่ามีชัยละ เลสโตนหน่อย เอาไปนิดหน่อย เผื่อเราจะได้ใช้ ได้ใช้อยู่แล้วแหละ ในการทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติ พี่เวฟอย่ามาด่าผมนะ ผมขอร้อง คนติดตาม 17 คน โอ้โห แม่งโคตรเยอะเลย ก็อย่างว่าเนี่ยมันเพิ่งทำ channel เนาะ เดี๋ยวมันก็มีคนมา ติดตามเองนั่นแหละเนาะ ก็ไม่ต้องไปเสียใจ เอ๊ะ อะไร อ๋อ 17 คน ก็ ฝากแชร์ด้วยนะ ให้คนมาติดตามผมเยอะๆ ผมได้สักประมาณ10,000 คน เอ้ย 100,000 คนผมพอใจเลย ผมจะไม่ขออะไรอีกเลย แค่100,000 คนพอเนี่ย ไม่ก็แค่10,000เดียว 50,000 ก็ได้อะ ก็อย่าให้ถึงแค่1,000เดียว โอ้ 1,000เดียวเองนะ เอ้ย แค่17 คนเองตอนเนี้ย ก็ part นี้เป็น part ที่เหลือ 8 <laughs> เกือบ คืออะไรรู้ไหมหนังแก้วมันเกือบตก ทางกลับบ้านเอาไว้ทางนี้ใช่ไหม อ่ะ ไม่ใช่ เอาเหล็ก เดี๋ยวลาวามาจากไหน อย่าบอกนะเราหลงทางกลับบ้านเนี่ย เวน ไม่ต้องปิดหมดนะ นี่เนี่ย ไหลมาทางนี้ มืดอีก pickaxe ก็แม่งก็จะพังแล้วเอาเข้าไปเจริญนี่ เอาเหล็กแล้วเอาเหล็กไปทำอะไรไหม ท่อส่งนะครับ ทางแม่งก็มืด <gasps> ทางแม่งก็มืดเหลือเกินนะนี่ไหนนี่ไหน ขออย่าพังโอเค อย่าแตกต่อหน้าต่อตานะ อย่าเพิ่งอีกอันหนึ่งโอเค พอละเรากลับบ้านดีกว่า อยู่ในนี้ เกือบตกเกือบตกอยู่ เอาที่คุณ เราต้อง ขึ้นไปทาง นี่ไงนี่ไงทางกลับบ้านเดี๋ยวเราจะมา ใช่เปล่าวะน่าจะใช่ ถ้าจำไม่ผิด ใช่เปล่าวะ จำไม่ได้แล้วเจริญครับ ใช่ใช่ใช่นี่ไงเจอแล้ว แล้วก็ต้องขึ้นไปทางนี้ ก็ ทุยเครื่องผมมันก็ได้อัปเกรดขึ้นมาแล้วมันจะไม่ค่อยแหลก หรือว่าไม่แหลกเลยถ้า frame rate ร่วงมันก็แหลก frame rate คืออะไรผมก็ไม่รู้จักเอาตรงๆเห็นเพื่อนผมบอกว่าถ้า frame rate ตกมันจะแหลกแน่นอน ก็เลยพูดแม่งเลย frame rate มันดูตรงไหนผมก็ไม่รู้ frame rate นี่เปล่าวะ frame rate เฮ้ยไม่ใช่หรอก ไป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 ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน ก็วันนี้ผมจะแค่สักสอน part นะครับ เอ้ยมืด ออกไปผมว่าต้องเจอพี่ creeper แน่เลย โอ้ยแต่ว่าเราเบื่อไม่อยากให้คนอื่นมา cast ด้วยเพราะอย่างเงี้ยแม่งเช่นในเวฟมันเล่นโคตรกาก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 แล้วว่าโดน creeper แล้ว map ผมก็ กองทัพผีโหมาครบทีมเลยก็คืออะไรรู้ไหมมันคือว่า ยังไงอะ ก็มันโดน creeper ระเบิดแล้วมันก็แม่งพัง map แล้วต้องผมก็ต้องลำบากมาซ่อมอะ มาดิพี่นี่เนี่ย นี่เอาไอสัตว์แตกมาดิ นี่บัวขาวบัญชาไม่เคยมีใช้แล้ว เฮ้ย พูดแล้วเหนื่อยใจดูดูดู ดูพี่ปันโถเอ้ย จะได้เพชรมาหนึ่งอันเพื่ออะไรวะ เอามาโชว์ใครอยากให้ผมสอนทำอะไรก็ทำได้ผมทำเป็นทุกอย่างนะแต่ยกเว้นจรวดนะผมขี้เกียจทำ ขี้เกียจคิดด้วยเอ็นแน่ นี่ผมก็ได้ซ่อมมานิดนึงแล้วแม่งรำคาญแม่งมันคือเล่นคืออะไรไหมไอเว็บแม่งเล่นกากแล้วโดน creeper ระเบิดตายแม่งโคตรหลายครั้งอ่ะถ้าใครยังไม่ดูนะ part ที่แล้วไปดูได้เลย แม่งเอ้ยแม่ง ทีหลังไม่เอาไอเว็บมาเล่นแล้ว ไม่ใช่พี่เวฟคุงนะไอเวฟเพื่อนน้องอ่ะน้องอ่ะ ตรงไหนว่าที่มันระเบิดตายน่าจะเป็นแถวนู้นนะครับแถวนู้นจุดเกิด แถว แล้วก็ดูนี่ผมทำ แล้วผมจะพาไปดูอะไรนี่ฝีมือพี่เวฟเราไม่ใช่พี่เวฟคุงนะผมเนี่ยว่าไม่ได้ว่าพี่เวฟนะครับผมว่าไอ้เวฟเพื่อนผม เจริญแล้วดูไอ้ปานดูไอ้ปาน ดู วะเนี่ยโอ้โหแม่งเล่นขุดบ้านเลยโถ ต้นไม้ก็มีให้ขุดแม่งไม่ยอมไปขุด ดีละ ไม่ได้การละมันโดของแม่งเลยโอ้ยของมีแต่พวกนี้กากาไม่เอาดีกว่า ดู กระจกบ้านตรงนี้หายเฉดเจริญ ประตูก็หาย เอ้ย เหนื่อยใจท็อตก็หายเนี่ย โอ้ย ฐานก็มีไม่ยอมไปทำอะไรกันโอ้ยบักหามเอ้ย เฮ้ย พูดแล้วเหนื่อยใจ ก็ผมอยากให้มีคนติดตามเยอะๆเพื่ออะไรไหมเพื่ออะไรไม่รู้อ่ะนะอยากให้มีคนติดตามเหลือเกิน เตยมินิเกมผมไม่รู้วิธีเข้าอ่ะ มันเข้ายังไงวะ พอผมไปดู คนอื่นสอนเข้าแม่งก็เสือก แม่งขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบแม่งก็เข้าไม่ได้อะครับ มันเป็นหอกอะไรไม่รู้ครับ หอก อันนี้คืออ๋อเหล็ก นี่ใส่แม่งให้หมด แล้วก็เอา ถ่านมาเอ้ยไม่ใช่เหล็กมา ผมว่าเราจะไปเดี๋ยว เห็นแล้วมันเกะกะลูกหูลูกตามาก ผมจะไม่มีแขกรับเชิญดีไหมดีไหมดีไหม เอามา3 อันเพื่อคับ pickaxe ด่วนโอ้เช้าอ่ะ ไปเราจะไปเป็นบัวขาวอีกครั้งหนึ่ง เอามาที่บ้านผมร้องอย่างเงี้ย นี่ขุดแม่งตรงนี้เนี่ย นาน <coughs> ตื้อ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  ตื้อ ไม่ได้ ตื้อ3 ปีผ่านไปไม่ใช่ละ3 ปีผ่านไป ก็ได้สักที ในนี้น่าจะมีเหล็กโอ้โหดูชุดเขาเลย ก็เราจะเก็บ redstone เพชร เนาะแล้วไอ้นี่ creeper มันมาจากไหนเนี่ย เอาช่างมันช่างมัน เนื้อซอมบี้เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้ผงไอ้กระดูกเก็บไว้ ผมต้องเอาซ่อนนะครับไม่งั้นพวก ไอ้บาสไอ้เวฟไอ้ปันไม่ใช่พี่เวฟนะเพื่อนผมอะมันจะมาเกรียนขโมยของผม เพราะผมเล่นเก่งไงมันเล่นกากกันอะโอ้โห Pickaxe แล้วจะไปทำอะไรวะสังเกต อ๋อ แล้วโต๊ะค้างข้างล่างก็ไม่มีเจริญ เราจะมาอาศัย อยู่กับ NPC ก่อนนะครับเดี๋ยวสัก part ที่เท่าไหร่ดีผมจะไปสร้างบ้านเอง ไม่รู้ดิ สร้างบ้านเองอยู่มันคือสิ่งที่ผมไม่ชอบ และไม่ค่อยชอบเท่าไหร่น่าจะไปทางแถวนู้นนะเพราะมันว่างดี ผมไม่ค่อยชอบเคลียร์พื้นที่เพราะมันยุ่งยาก นั่นแหละ แล้วที่หมู่บ้าน NPC มันก็มีอาหารให้พร้อมด้วย ก็ไม่อยากจะไปเลย แต่ถ้าเราจะไปจริงๆเราจะเก็บหินเก็บอะไรไปให้หมดส่วน NPC ก็โดนซอมบี้แดก กินไปหมดแล้วเนี่ยตายหาหมดเลย แม่งเอ้ย frame rate ร่วงแน่เลยตะกี้แม่ง lag ใช่เปล่าวะ น่าจะใช่มั้งมัน lag นะ กระตุกอะ ตรงนี้เราจะสร้างเป็นอะไรดีวะฟาร์มไหมเอ้ยฟาร์มเราจะไม่สร้างนะครับเราจะไปสร้างที่ ไอเนี่ยไอที่เราจะไปสร้างบ้านใหม่ก็นะครับก็ เลยจะ15 นาทีแล้ว มันเกิน15ได้เปล่าวะ ไม่รู้ดิ ไม่น่าจะเกินได้นะครับเพราะผม ลองคลิปนู้เอ้ยคลิปนี้ลองสัก20อ่ะ เอ้ยประมาณนี้พอไหมวะนั่นไงเนี่ยพูดยังไม่ทันกับคันอีคนนี้มันก็กลายเป็นซอมบี้อบังไปแล้วเอ้ยซอมบี้ NPC ไปแล้ว แล้วหมู่บ้านเราก็กลายเป็นหมู่บ้านที่ไม่มี NPC อยู่ เพราะถูกซอมบี้ แดกไป ผมจะให้ท้าไว้ผมจะกระโดดถึงไหมผมว่าน่าจะไม่ถึงนะนั่นไงก็ลืมกดกระโดด ทำอะไรดีวะ ผมว่าไม่น่าจะอัพได้นะก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ bye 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 ก็กราบสวัสดีไม่ใช่นั่นมันตอนเปิดคลิป ก็ bye bye เอ้ยชื่อใครอ๋อไม่ใช่ ก็ bye bye แค่คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็ เดี๋ยวมาเจอกันในภายในคลิปหน้าก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆน้อยๆน้อยๆด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า